เรียนคณะกรรมการการประเมินวิทยาฐานะในระบบ ดี พี เอ ทุกท่าน ดิฉันนางณัฐนีศรีสุข ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ ปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาศิลปะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ในระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม หก ประจำโรงเรียนกวนวันวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย โดยที่โรงเรียนกวนวันวิทยาเป็นโรงเรียนที่มีขนาดเล็กที่สุดในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยมีนักเรียนทั้งหมด เจ็ดสิบ คนนะคะ หน้าที่พิเศษนะคะ เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เป็นเจ้าหน้าที่บัญชี เป็นแอดมินระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน เป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะคะ โดยดูแลเพจ Facebook ของโรงเรียนนะคะ แล้วก็ออกแบบสื่อประชาสัมพันธ์จดหมายข่าววิดีทัศน์นำเสนอโรงเรียนนะคะ รางวัลในปี สอง ปีที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีรางวัลออกแบบเครื่องแต่งกายรุ่นใหม่นะคะ เป็นครูที่ปรึกษา ให้สำหรับ นักเรียนนะคะ ในโครงการออกแบบเครื่องแต่งกายรุ่นใหม่ ร่วมสมัย Young Designer สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองคาย โดยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะ รางวัลครูผู้ฝึกสอน ประเภทหนังสั้นนะคะ ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะ ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมธรรมาภิบาลในสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ รางวัลเข้าร่วมแข่งขันศิลปะหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันวาดภาพลายเส้นระดับม.ต้น รางวัลเหรียญทองการแข่งขันวาดภาพลายเส้นระดับม.ปลาย และรางวัลเหรียญทองการแข่งขันระบายสีระดับม.ปลายนะคะ สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนที่ดิฉัน ได้แรงบันดาลใจนะคะ ก็จะเป็น ที่ที่ได้จัดการเรียนการสอนก็จะเป็น ตามคลิปวิดีโอก็คือเรื่องทัศนธาตุนะคะ ก็คือ เนื่องจากปัจจุบันการเรียนการสอนในรายวิชาศิลปะเนี่ยในเนื้อหาที่เป็นวิชาทฤษฎีเนี่ยก็จะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างเยอะนะคะ โดยเฉพาะการสอนเรื่อง ทัศนธาตุนะคะ ซึ่งเป็นพื้นฐานของการเรียนศิลปะโดย ในระดับชั้นม.ต้นนะคะ ในเนื้อหานะคะ ก็จะเป็นทฤษฎีค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นเรื่องที่เข้าใจยาก แล้วก็นักเรียนหลายคนเนี่ยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่จำยากแล้วก็ไม่น่าไม่ค่อยน่าสนใจนะคะ เพราะว่าการเรียนทัศนธาตุที่ผ่านมาเนี่ยก็จะฟังครูบรรยายนะคะ แล้วก็เป็นการฝึกฝึกทักษะ ในการสร้างทัศนธาตุเลยนะคะ ซึ่งอาจจะ ใช้เวลาในการจดจำเนี่ย ช้านะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าสนใจ เพราะว่าการเรียน เนี่ยก็ต้องมีการฝึกปฏิบัติด้วยทำให้วิชาทฤษฎีเนี่ยที่นักเรียนควรที่จะจำให้ได้เนี่ย นักเรียนจะจำไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็ เนื่องด้วยจำนวนคาบนะคะที่มีน้อยนะคะก็ก็เลยต้องใช้เวลาอย่างรวดเร็วนะคะในการเรียนการสอนในรายวิชาทัศนธาตุ ทัศนศิลป์นะคะและนักเรียนจะต้องฝึกปฏิบัติทักษะการสร้างสรรค์ศิลปะด้วยนะคะโดยให้เวลาการเรียนการสอนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะทำให้นักเรียนเรียนทฤษฎีก็จะเขาก็จะให้เวลาน้อยนะคะก็จะไปเน้นในการฝึกปฏิบัติซะมากกว่านะคะเราก็เลยมีแนวคิดว่า จัดการเรียนการสอนยังไง ให้นักเรียนเนี่ย สามารถเรียนรู้และเข้าใจเรื่องทัศนธาตุเนี่ยได้อย่างมีความสุขแล้วก็รวดเร็วนะคะโดยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนครั้งนี้นะคะ ครูก็ ก็เลยเลือกเรื่องทัศนธาตุนะคะมาใช้ในการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนนะคะโดยบูรณาการกับการสร้างสรรค์ งานทัศนศิลป์ด้วยทัศนธาตุด้วยนะคะ การแก้ไขปัญหาและการนำไปปฏิบัตินะคะ เริ่มแรกนะคะคุณครูก็จะนำเข้าสู่บทเรียนโดยการ เล่นเกมบิงโกนะคะเกี่ยวกับทัศนธาตุทำให้นักเรียนเนี่ย active ตื่นตัวแล้วก็ตื่นเต้นในการอยากรู้เรื่องของทัศนธาตุก่อนในช่วงแรกนะคะโดยที่ครูนะคะมีการอธิบายกติกาการใช้วงล้อเล่นเกมแล้วก็สร้างความสนุกสนานให้กับนักเรียนก่อนนะคะโดยใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะคะก่อนจะเข้าเนื้อหาเรื่องทัศนธาตุเมื่อเข้าสู่เนื้อหานะคะคุณครูก็จะให้นักเรียน เรียนรู้ด้วยด้วยตัวเองนะคะโดยการใช้เทคนิคการสอน Concept Mapping นะคะเพื่อ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนโดยนักเรียนจะต้องเรียนรู้ร่วมกันนะคะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันโดยในคาบเนี่ยนักเรียนจะทำกิจกรรมการเรียนสู่ผองเพื่อนนะคะโดยการแบ่งกลุ่ม เป็นสามกลุ่มนะคะกลุ่มละหกคนเพื่อทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่ผองเพื่อนนะคะหรือเรียกอย่างหนึ่งก็คือ Friend Learning Share นะคะโดยแต่ละกลุ่มเนี่ย ครูก็จะแจกใบความรู้ให้นะคะเป็นใบความรู้เรื่องทัศนธาตุนะคะโดยแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะได้รับ ได้รับหัวข้อในการทำกิจทำกิจกรรมเหมือนกันก็คือเรื่องทัศนธาตุนะคะซึ่งครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยแบ่งประเภทของทัศนธาตุในรูปแบบ แผนผังความคิดนะคะโดยให้นักเรียนสืบค้นจากใบความรู้ที่ครูแจกให้นะคะนอกจากนั้นนักเรียนยังสามารถสืบค้นได้ด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียนในรายวิชาศิลปะของชั้นม สอง นะคะหรือจะเป็น ในเว็บไซต์ต่างๆนะคะโดยนักเรียนสืบค้นจากโดยการใช้มือถือของตัวเองนะคะ โดยใช้เวลาทำกิจกรรมประมาณสิบห้านาทีนะคะ เมื่อหมดเวลาทำกิจกรรมกลุ่มแล้วนะคะนักเรียนแต่ละกลุ่มก็ ก็ออกมานำเสนอให้เพื่อนฟังนะคะนำเสนอผลงานให้เพื่อนฟังนะคะ ซึ่งครูและนักเรียนก็จะช่วยกันวิเคราะห์นะคะวิเคราะห์ประเภทของทัศนธาตุในแต่ละกลุ่มนะคะซึ่งแต่ละกลุ่มเขาก็จะออกแบบอาจจะบางคนอาจจะวาดรูปประกอบมานะคะหรือว่าบางคนอาจจะเขียนบรรยายมานะคะแล้วก็ออกแบบ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ หลังจากนั้นนะคะครูก็ยกตัวอย่าง การสร้างสรรค์งานศิลปะ จากทัศนธาตุให้นักเรียนดูนะคะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกปฏิบัติ ใน ในรูปแบบของทักษะนะคะก็จะเป็นการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ด้วยทัศนธาตุนะคะโดยครูนะคะแจกใบงานที่หนึ่งนะคะเรื่องการสร้างสรรค์งานทัศนทัศนศิลป์ด้วยทัศนธาตุนะคะ ก็จะแจกใบงานอันนี้เป็นงาน บุคคลนะคะโดยที่นักเรียนเนี่ย จะได้ฝึกปฏิบัติทุกคนนะคะแต่ว่าเราก็นั่งเป็นกลุ่มนะคะเพื่อเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วก็แชร์อุปกรณ์กันนะคะโดยที่เพื่อนสามารถช่วยเพื่อนดูงานได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ครูก็ได้ ออพอนักเรียนสร้างสรรค์ผลงานทัศนธาตุเสร็จนะคะครูก็ให้นักเรียนนะคะที่เป็นตัวแทน ของของกลุ่มนะคะอาจจะคัดเลือก อนักเรียนที่มีผลงานอาจจะ แปลกใหม่นะคะแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์หน่อยออกมา present ให้เพื่อนฟังนะคะในงานของตัวเองนะคะอาจจะเป็น กลุ่มละ หนึ่งถึงสอง คนนะคะออกมา present ถึงงานตัวเองว่าใช้เทคนิคอะไรในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้นะคะ ใช้ทัศนธาตุตัวไหนบ้างในการสร้างสรรค์งานศิลปะชิ้นนี้นะคะนักเรียนก็ได้สร้างสรรค์ผลงานออกมาได้อย่างสวยงามนะคะ จากนั้นนะคะครูก็ หลังจากที่นักเรียน present ผลงานตัวเองเสร็จนะคะครูก็ครูกับนักเรียนในชั้นก็ร่วมกันสรุปนะคะแล้วก็อภิปรายผลนะคะหลังจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้เทคนิค Concept Mapping แล้วเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผลปรากฏว่า นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะมากกว่าร้อยละแปดสิบมีความรู้เกี่ยวกับ มีความรู้ความเข้าใจเรื่องทัศนธาตุมากยิ่งขึ้นนะคะอีกทั้งยังได้ฝึกกระบวนการทำงานกลุ่มฝึกเป็น ครูผู้ประเมินผลงานเพื่อนๆนะคะทั้งของตนเองและของเพื่อนๆแล้วก็มีทัศนที่คติที่ดีต่อการเรียนศิลปะเรื่องทัศนธาตุมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะองค์ความรู้เรื่องการ เกี่ยวกับทัศนธาตุนะคะยังถือเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะและก็สามารถนำไปประยุกต์สร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์โดยนำความรู้เรื่องทัศนธาตุมาใช้ในผลงานของตนเองได้อีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงขอขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะครู